ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าและลิลลี่บลิงทั่วโลกเพลง Money ของน้องลิซ่าสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการเป็นเพลงของศิลปินเดี่ยว K-POP เพลงแรกที่มียอดสตรีมบน Spotify ถึง 1,000 ล้านครั้งแล้วทำให้ตอนนี้กลายเป็นเพลงเดบิวต์ของศิลปิน K-POP เพลงของศิลปินหญิง K-POP เพลงของศิลปินโซโล่ K-POP ที่สามารถทำสถิติยอดสตรีมนี้ได้เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์บน Spotify นับว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเหล่าบลิงเมนลิซ่าลิลลี่แฟนคลับของน้องลิซ่าต้องอย่าลืมชมตัวเองกันเยอะๆเลยนะคะ เราจะได้มีจานที่ชื่อว่า Money by Lisa แล้วค่ะทุกคน คนที่แต่งเพลง Money ให้กับน้องลิซ่าอย่างคุณเบกกบูมนะคะ ก็มาอย่างรวดเร็วเลยล่ะ มา congrats ใน IG อย่างรวดเร็ว คุณเบกกบูมบอกว่าเมื่อถึงจุดนี้ให้เรียกฉันว่าบิลลี่ไอริชฉันอาจจะต้อง rebrand เป็นบิลลี่บูมว้าวว้าวแล้วคุณเบกกบูมก็ได้แคปรายงานสถิติของเพลงจาก Account Twitter หรือว่า X ที่จะเป็น Account รายงานพวกชาร์ตเพลงต่างๆ ของน้องลิซ่าไปค่ะ พร้อมแท็กไปที่น้องลิซ่าและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ อยากจะขอบคุณลิลลี่บลิงทั่วโลก ขอบคุณที่สตรีมจริงๆ ขอบคุณทีมสตรีม ขอบคุณบ้านใหญ่ที่ทำให้มีโปรเจกต์พิชิตพันล้านเพื่อน้องลิซ่า ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ถ้าไม่มีทุกคนมาช่วยกันสตรีม ก็อาจจะไม่ได้หวีดกันในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ทำงานหนักเพื่อน้องลิซ่ามาตลอด ครั้งนี้ทุกคนเก่งจริงๆ และก็แสดงให้ได้เห็นค่ะว่าลิลลี่เมนของน้องลิซ่านั้นทำได้ทุกอย่างเพื่อน้องลิซ่าจริงๆ และน้องลิซ่าค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นตำนานของแท้ในทุกด้าน ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยแอดเพิ่งทำคลิปสำหรับเพลง Money ที่เป็น Exclusive Performance Video ของน้องลิซ่าไปที่มีคนดูบน YouTube ถึง 900 ล้านครั้ง อีกไม่นานนี่ก็จะถึง 1,000 ล้าน YG ก็เพิ่งมาอัปเดตโปสเตอร์ล่าสุดเพลง Money สำหรับการสตรีมผ่าน Spotify ก็ทำสถิติยอดสตรีมทะลุ 1,000 ล้านเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ปังมาก ๆ อย่าลืมเข้าไป congrats กับน้องลิซ่ากันเยอะๆ ผ่านทาง Twitter หรือว่าช่องทางไหนก็ได้ ฝากแม่ๆเข้าไปสตรีมเพลง Money ใน YouTube นะคะ ฟังเพลง Money กันเยอะๆ ที่เป็น Exclusive Performance Video ของน้องลิซ่าค่ะ ให้มียอดสตรีมถึง 1,000 ล้านกันไปเลย ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ามากๆ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.